แบบนี้มันต้องลองซะหน่อย
A few minutes later.
มา พร้อมละ โอ้โหเสียงดังไปไหมเนี่ย กดนี่คือปืน อ๋อ นี่คือเสียงไดโนเสาร์อ๋อ เวลาเราไม่ถือปืนนี่มันจะวิ่งเร็วขึ้นเอง เหี้ยหนีกูไปไกลเลยนะ ขอผมเอาแสงขึ้นไป เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรกันนี่ ตัวอะไรเอ๊ะ เชี่ยนี่มันต้อง ไวมัดแน่ๆเลย จริงไม่ได้ โอ้ตายแล้วทุกคน ผมมึงนึกอะไรบางอย่างออก ผมลืม ปรับความชัดของกล้อง โทษที แป๊บนึงนะ ผมกลับมาแล้ว พร้อมกับภาพที่สวยขึ้น กูอยู่ไหนนี่ มีกล้องส่องทางไกลด้วย อ๋อนั่นไง เป้าหมายของเรา โอ้ยิงได้ด้วย แอบปลดล็อก achievement เลยทีเดียว ผมขอดูหน้ามันใกล้ๆหน่อยนะ โอ้ ป่าเอ้ย มันตัวอะไรกันนี่ ช่วยด้วยทุกคน ผมหลงทิศหลงทาง เฮ้ย เชื่อมีการกระสุนหมดด้วย เสียงอะไรโอ้ย What the fuck มางี้เลยเหรอ อ๋อ อ้าว ยานออกจะไฮเทค มึงดูตัวกูให้ปืนเหี้ยอะไรมากับกูเนี่ย แล้วก็ติดอะไรเนี่ย เสียงอะไรวะ หลอนนะนี่ ว้าว ที่นี่มันที่ไหนกันนะ มาตรงนี้ปุ๊บเสียงบรรยากาศเปลี่ยนไปเลย อ้าว นี่เป็นน้ำมาเนี่ย เฮ้ย
Sing, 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 sing.
เชี่ย ผมฆ่าตัวอะไรได้ ใหญ่ใช่ไหมเลย กระสุนขอกระสุนหน่อย ไปไหน เฮ้ย อะไรอ่ะ เชี่ย นี่มัน ตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อ นาไปเพื่อที่จะเติมกระสุนปืนไปที่เรียบร้อยแล้ว ไอ้ยานั่นก็เอาไดโนเสาร์ที่เรายิงได้ไปแล้ว แหม่ภารกิจเราเจ้าอีกตัวได้ดันได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้ น่าอะไร Magic นี่มันเป็นมนต์ศาสตร์แห่งยุคดึกดำบรรพ์แน่ๆเลย โอ้ การเอาตัวรอดใน ยุค 665 ล้านปีที่แล้วนั้นมันไม่ง่ายเลย โอ้นี่มันตัวอะไรกัน ผมดูมันใกล้ๆได้หรือเปล่า เจ้าพระเจ้ามันคือตัวอะไรกัน หน้าตาของมันนั้นช่างอุบาทเหลือเกิน และนี่ผมหลงอยู่ที่ไหนกัน ไอ้หนองน้ำนี่เดินรถเหนื่อยชะมัดเลย เอว ใครก็ได้เอากูไปจากที่นี่ทีเฮล เฮลมี เฮล อะไรเนี่ย มันมีไม้อะไรอยู่ตรงนี้ด้วย ดูเหมือนตรงนี้จะเป็นหนองน้ำที่มองไม่เห็นน้ำ อย่าบอกนะว่า ผมอยู่ในทะเล ทะเลจริงด้วย บ้าเอ้ย ทำไมเราถึงมองไม่เห็นน้ำกันนะ นี่ฉันบาปขนาดนั้นเลยงั้นเลย แค่น้ำยังมองไม่เห็น ติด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  โอ้โหหินเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอาหินหนูไหม เอาหินหนูไหม เนี่ยทุกคนเนี่ยไม่เอาหินหนูนี่ อายหมดนะ โอ้ติดเหลือเกิน แล้วเราอยู่ไหนเราทีนี้ แสดงว่าแถวนี้เป็นแม่น้ำสินะไม่ไหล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  ไม่เจอเลยเลย มีเสียงนกฮูกที่ไม่รู้อยู่ไหน เอาล่ะทุกคนผมรู้สูตรอะไรบางอย่างนะว่าตรงนี้ ทุกคนเห็นไหมมันจะมีให้เราดูเป็นแผนที่ได้ซึ่งผมจะลองไปหาด้วยจุดแดงๆนั่นมันคืออะไร อะไรเนี่ยวิ่งกลับไปกลับมาทำไมวะ ทำอย่างกับข้างหน้ามีอะไรน่ากลัว อย่างนี้นี่เอง แล้วผมจะขึ้นไปข้างบนนั่นยังไงนี่ อ๋อตรงนี้น่าจะขึ้น มึงเตี้ยแค่นี้มึงยังขึ้นยากอะเนาะ เฮ้ยนั่นไงเป้าหมายของเรา นี่ตัววิ่งได้แค่นี้เองอะเนี่ย ไปสปีด ไปตามมันไป วิ่งอยู่ข้างหน้าเรา Yeah อ๋อได้แล้ว กูดูไม่ออกเลยว่าคือตัวอะไร โอ้ เอากูขึ้นไปด้วยได้ไหม เดินไปแล้ว แหมนี่เกมโทรศัพท์จริงเหรอเนี่ย
Sing, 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 sing.
ได้อีกตัว เว้ยตอกไดโนเสาร์1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4แม่งเล่นอะไรลงไปเนี่ย รู้สึกว่าหอได้ก็กูกับเรื่องก็อยากขึ้นไปนั่นก็กันได้ <laughs>